โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม โอเคครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาต่อกันนะครับ จาก part ที่ 3 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน part ที่ 4 เนื่องจาก part ที่ 3 ผมพื้นที่เต็มนะครับ ก็ไปเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเล่นต่อเลยนะฮะ ผมว่าที่มันกระตุกกระตุกนี่มัน โหลดดี แมปโหลดดี ที่มันกระตุกกระตุกนี่ผมว่าเป็นเพราะพวกสัตว์เยอะหรือเปล่า พวก โอ้ย เห็นไหม จะค่ำแล้ว เราพรุ่งนี้ไปไล่ฆ่าแกะ ฆ่าหมู ฆ่าม้า ฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ <coughs> โอ้ย สลิดติดคอ ค่ำยัง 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 เร็วๆ ดวงอาทิตย์ ลงมา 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 เจ้าลาโง่ เจ้า เอานะครับ ก็เช้าแล้วนะครับ <coughs> เมื่อกี้ก็หยุดอัดคลิปไปชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ หยุดชั่วคราว เพราะว่ามันรอนานนะ กว่าตะวันจะตก ไปเจ้าลาโง่ เจ้าต้องพาข้าไป ไปฆ่าแกะ โอ้โห แหลก เจ้าไก่บ้า เจ้าทำให้ข้าแหลก เจ้าต้องตายด้วยดาบซอส เจ้าต้องกลายมาเป็นไก่ย่างข้าเถอะ มา เจ้ากลายเป็นไก่ย่างข้า เหลือไว้สี่ตัว สี่ตัวก็พอ อ๋อ เหลือกี่ตัว เหลือสี่ตัว เจ้าลาโง่ เจ้าอย่ามาตกนะ อ๋อ ไม่ได้ขนไก่เลยเหรอ ขนไก่ไปไหน นี่เห็นไหม มันก็เลิกหายแหลก เจ้าแกะ ก็ฆ่าแกะเลยก็แล้วกัน ฆ่าแกะ ฆ่าแกะเลยก็แล้วกันนะ ก็เหลือไว้สักสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวแล้ว เนี่ย เริ่มหายแหลกแล้ว มันยังเหลือวัว วัวจ๋า เจ้าไก่ ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง เจ้าไก่ออกไข่ทุกวัน ไข่ทุกวัน ไข่ทุกวัน มีกี่ตัวนี่ มีเจ็ดตัว ฆ่าไป เอ้า ไก่มาจากไหนเนี่ย จงกลายเป็นอาหารของข้าซะเถอะ วัวตายหนึ่ง <coughs> วัวตายเป็นหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกกี่ตัววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แลมโบ้ข้า เจ้าวัว เจ้าตายซะเถอะ ยังไงเจ้าก็ไม่รอดหรอก เป็นหวัดนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นหวัด เจ้าหมู มาเป็นอาหารของข้าซะดีๆ ที่ดาบพวกนี้ ดาบเหล็กลงมนต์นี่ก็เอามาจากพวก NPC นะครับ นะ ทำพวกข้าวพวกอะไรไปแลกมันนะ แล้วผมก็ได้เพชรหรือ เอาไม่ใช่เพชรสิ มรกต <coughs> เนี่ยมรกตแบบเนี้ย สีเขียวๆเนี่ย ได้มานะ ผมก็เอาไปทำอะไรวะ เอาไป หรือผมเรียกว่าเงินก็ได้เนี่ย หรือทุกคนจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะ แต่ผมเรียกว่าเงินก็แล้วกัน เพราะมันซื้อได้ ผมก็ขอเรียกว่าเงินก็แล้วกันนะ เรียกว่าเงินก็แล้วกัน ถ้าบางทีทุกคนอาจจะไม่เชื่อผมนะ เดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้นะ โอ้โห จะเห่าอะไรนักหนาวะ เห่าได้เห่าดีครับ จะเห่าอะไรนักหนาวะ เดี๋ยว จบคลิปนี้เดี๋ยวไปเคลียร์ มึง ไปเคลียร์นะ ไปเคลียร์ เดี๋ยวเคลียร์กับหมาหน่อยนะครับ หมาสามตัว ไปดูตลาดผมเลย นี่นะฮะ ตลาดผม นี่ครับ โอ้ โอ้ โอ้ย ฉันขอโทษเจ้านาย โอ้ อย่าโกรธฉันเลย ฉันจะไม่ถือดาบซอสอีกแล้ว <coughs> นี่นะ เอาอันนี้ไปแลกก็ได้เพชรหรือเงินมานะครับ ผมชอบหลงในเงินกับเพชรนี่แหละ แล้วก็อันนี้ก็ไปแลกนี้มา ผมก็มีแล้ว แล้วก็นี่นะฮะ pickaxe หรือเรียกว่าอะไรก็ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันเรียกว่าอะไร น่าจะ อันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะ shovel นะ อันนี้ pickaxe ใช่ไหม อันนี้น่าจะ pickaxe อันนี้ก็น่าจะ ไม่รู้ดิ pickaxe นะ ช่างมันเถอะ อันนี้เอาไปแลกเนื้อ อันนี้แลกพวกชุดเกราะนะครับ อ๋อ เราซื้อชุดเกราะ อันนี้ก็แลกเบ็ดตกปลานะ เนี่ยในการแลกของ NPC เนี่ยไม่ใช่ว่าของมันมีเยอะนะ มันบางทีตัวหนึ่งอ่ะมันอาจจะมีแค่สองอย่างก็คือ นี่ แลกถ่าน เอาไปซื้อเพชรได้กับ เงินเจ็ดเอาไปซื้อขวานได้ มันก็มีแค่นี้นะ แต่เราต้องแลกก่อนเลเวลมันถึงจะขึ้นแล้วมันก็ค่อยเปลี่ยนของไป เข้าใจไหม แบบว่า มันตันแค่นี้ใช่ไหมตันขวานใช่ไหม พอผมซื้อจะซื้ออะไรดี ซื้อ เอาเหล็กแลกเพชรก็ได้ แล้วเลเวลของ NPC ก็จะเพิ่มขึ้นแล้วมันก็จะแลกของได้เยอะกว่าเดิมนะ หวังว่าเข้าใจนะ ตัวที่สองมาเลย <coughs> นี่นะอาน นะ ผมก็มาเอาอานอยู่นี่แหละ ก็กว่าจะได้อานหนึ่งอันก็ ลำบากมากเลย กางเกงชุดเกราะ นะ นี่นะ นี่ก็ได้ดาบนะเนี่ยดาบซอสผม เรียกไปทั่วแหละ นี่ก็นี่ขนแกะโคตรหลายสีอ่ะดู เยอะมากมันจะเยอะไปไหนวะ เอาค้าง ค้างครับค้างค้างครับ เอาค้างครับค้างเออหายค้างละ โอ้ยค้างได้ไงเนี่ย แกขอบคุณแกโคตรหลายสีนะ แต่นี่ดู NPC ทำฟาร์ม ดูแลกได้หลายอย่างมากนะ แอปเปิลหมดหรือไงวะเนี่ยแลกไม่ได้เลย ซื้อแอปเปิลไม่ได้เลยโอ้มีโง่คนเค้กว้า ยอด อะไร อันนี้ก็แลกนะ นี่ redstone redstone lapis lapis แล้วก็บล็อกเรืองแสง ลูกกระตายเดอร์แล้วก็น้ำยา <coughs> คือ NPC ทำฟาร์มนะ NPC ทำฟาร์มนะ มันก็เหมือนกันกับตัวนั้นนะ เออนะเหมือนกันกับตัวนั้นเนี่ย วันนี้ผมก็จะออกไปออกบ้านนิดนึงก็ เอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย